โอเคเลยเนี่ยครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปนี้กันทุกท่านทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมแล้วก็คลิปวันนี้นะครับผมคือผมต้องทำการรีบลงอย่างมากๆก่อนที่คนอื่นจะมาลงก่อนผมนั่นเองนะครับผมก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับผมจะมาทำการบอกอะไรนะมันเรียกอัปเดตลับมันก็ไม่เชิง spoil มันก็ spoil แต่มันก็ไม่เชิงก็เอามาบอกอัปเดตลับเนี่ยครับผมเป็น raid boss ใหม่นั่นเองครับผมบอกว่าเป็นอะไรที่ทำโคตรยากเนี่ยครับผมก็อย่าลืมท่านผู้ชมเนี่ยครับผมเราต้องขอบคุณข้อมูลดีๆจากช่อง The Great X ด้วยนะครับผมอย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะสำหรับคนยังไม่ติดตามนี่ครับผมก็ The Great X นี่เป็นแอดมินนี่ครับผมแอดมิน Blox Fruits ก็เรามาดูกัน อ่ะ นี่เนี่ยครับผมคลิปวิดีโอนี้ครับผมอัปเดต12 raid boss อันนี้คือจะเป็นห้องเหมือนตีรอนี่ครับผมอ่ะเหมือนตีรอเลยแต่ไม่ใช่นี่ครับมันไม่ใช่การตีรอนี่ให้เรา bug มาที่นี่นี่ครับผม แล้วเราก็ bug ออกมา ชึบ โอเคครับผม แค่นี้ครับผมไปเดี๋ยวเรามาสอนการตีบงตีรอเอ้ยทุยตีบอสตีรออะไรกันดีกว่า โอเคครับผมโอเคนะครับผมโอเคตอนนี้เราได้มาอยู่เป็นฮะเรามาอยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับผมคนดูโอเคเรามาก็ท้องฟ้ามืดกันเลยก็ตอนนี้นะครับผมเรามาอยู่กับน้องพัดกับเคนนั่นเองนะครับผมคนดูก็วันนี้เขาจะมาทำการบอกทางให้เราก่อนอื่นเลยนะครับผมเราจะไปลองซื้อชิปก่อนนั่นเองเนี่ยครับผมเพราะ มันเหมือนคล้ายๆการตีรอใช่ไหมเคน โอ้โหไม่ตอบโอ้โหครับกันเฉยเฮ้ยพูดให้เป็นปกติเฮ้ย
ใช่ อ่าเรื่องปกตินั่นแหละใช่
ใช่ครับใช่ครับ
นี่นะครับผมให้เรามาทำการซื้อไอ้ตรงอะไรวะซื้อชิปตรงนี้นะครับผม1,000 fragment ซื้อไป trade ปุ๊บเมื่อเราซื้อชิปมาแล้วนะครับผม ให้เราอันนี้คือเป็น spoil มันไม่ใช่มันทุยอะไรวะมันไม่เชิง spoil นะครับผมคนดูเอาเป็นว่ามาบอกอัปเดตลับแล้วกันให้เรามาที่ตรงห้องตีรอเลยนะครับผมที่เดิมเลย รอกันยังเอ้ยนี่ไงไปนำครับผมนำครับนำ
เข้ามาครับเข้ามาตรงนี้ครับเข้ามาตรงนี้ครับ
นี่นะครับผมเราเข้ามาห้องนี้นะครับผมคือปกติใช่ไหมคนดูเราจะมาตีกันตรงนี้ใช่ไหมครับผมแต่รอบนี้เราไม่ใช่นะครับผม
เอ่อ
คือเราตรงนี้นะครับผมตรงเนี้ยเราต้องเป็นสีแดงนะครับผมไปเดี๋ยวเรามาสอนกันบักกันดีกว่านะครับผม
สามารถบักลงพื้นได้เลย สามารถ บักลงพื้นได้เลยนะบักลงพื้นได้เลย
บักไงอะ คนดูป่ะตอนนี้เรามีคนมาสอนว่ะ นี่นะครับผมให้เราทำ
ไม่ต้องบักที่กำแพงนะบักลงพื้นได้เลยจริงๆอ่ะ
ลงพื้นไงอะ
เนี่ยไงแบบผมเนี่ย
นี่นะครับผมคนดูมา
บิ๊กบักไปตรงนู้นเหรอแทนที่จะบักลงพื้น
จากนั้นนะครับผมใช่
กด shift lock แล้วบักลงพื้นได้เฉยเลย
เหรอ จากนั้นนะครับผม เรากด shift lock นะครับผมแล้วเราบักมาตรงพื้นได้เลยนะครับผมตรงนี้นะวิธีที่2ปุ๊บ เอ้ยเดี๋ยวนะมันไม่โหลดโซไม่โหลด มาแล้วครับผมคนดู ไป
ข้างล่าง
เอ้าหลังจากนั้นไปไหนหลังจากนั้นมาข้างล่างนะผมคนดูหลังจากนั้นให้เราทำการลงมาข้างล่างใช่
ใช่ใช่
ชื่อแป๊บนึงนะครับผมคนดู เรากดมาปึ๊บเฮ้ยเดี๋ยวโซหมดโอ้ นี่ มาแล้วครับผมคนดูมาแล้ว
บักลงขอบขอบแบบผมน่าจะง่ายมาก
มาไม่ได้วะแป๊บนึง เราต้องมาตรงนี้ก่อนเราต้องมาตรงนี้ก่อนคนดู โอเคก็คนดูลองมาทำตามกันได้นะครับผมว่ามันมีห้องลับจริงๆเนี่ยครับ เอาเคนเข้าได้แล้วเหรอ
ยังใกล้ได้แล้ว
อย่างนี้เนี่ยครับผมและต่อมาเลยเนี่ยครับให้เราทำการลงมาที่พื้น บักเอา
กด shift lock ออกถ้าเกิดบักกด shift lock ออก
นี่ไงเดี๋ยวละจากนั้นผมให้เราลงมาที่พื้นเลยกด เฮ้ยมันกำลังไหลลงพื้นเองว่ะ
เอ้ยมันบักอันนั้นนะ <laughs> อันนั้นเวลากดเดินมันจะไหลเอง
โอเค เสร็จแล้วนะครับผมจากนั้นให้เราไป
บักตรงขอบขอบผมจะทำง่ายกว่าเออมาขอบ
ตรงไหนต่อนะเคน
ก็โชว์ไปอีกครั้งเดียวก็ได้แล้ว เผื่อบักไปข้างนอกนะบอกเลยนะระวังนะ
ไหนอ่ะ
บิ๊กอยู่ไหนเนี่ย
ตอนนี้อยู่ตรงเนี้ยเปิดให้คิดสังเกตเปิดให้คิดสังเกต
เออเนี่ยบักเข้ามาข้างในตรง ไอ้เนี่ยสีดำๆไอ้สีเทาๆตรงนี้
ชึบกด แล้วนี่คนดู จากนั้นนะครับผม
นี่ นั่นข้างนอกนะข้างนอกเข้าข้างในด้วย
ฮะ
ระวังด้วย มันมีข้างนอกด้วย
อ่ะ
บิ๊กบักหลุดไปข้างนอกอะ
เอ้ย
ผมก็หลุดมาข้างนอกเดี๋ยวมันจะบักเข้ามาข้างในได้ ไม่ต้องห่วง
อ่ะโอเค
เห็นเห็นตรงผมปะเออเนี่ยแหละเออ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 มาแบบกี้เออแล้วก็บัก
เอ้ย
แล้วบิ๊กมาตรงโซมาตรงแดงๆตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงนี้ผมยืนเนี่ย
แป๊บนึงกำลัง กดโซ่ เรียบร้อยครับผมคนดูโอ้โหดูเป็นมืออาชีพขึ้นมาทันทีเลย
มีเจ้าหน้าที่หนึ่งรายยังไม่เข้ามานะผม
เจ้าหน้าที่หนึ่งรายกันตอนนี้กำลังติดถ้ำอยู่นะครับผม โอเคห้องจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมคนดูก็สำหรับคลิปนะครับผม
เราเข้าได้แค่สี่คนนะ
เราจะเข้าตีได้แค่4คนนะครับผมแล้วเราไม่แน่ใจว่าเป็นบอสอะไรเราลองอันนั้นดูไหมลองอะไรวะมันเรียกอะไรวะ
รอ เฮ้ยปีเหรอ
เราลองคิดดูไหมว่ามันจะเป็นบอสตัวอะไร ลองเดาๆมาดูดิ
เอ้ย แล้วตัวอะไรเหรอ
อันนั้นมันตีบอสรอใช่ไหม
ขาดตัวอะไรบ้างอ่ะ ขาดตัวอะไรบ้างขาดตัวอะไรบ้าง
บิ๊กมัมเหรอไม่ใช่ว่ะมันไม่น่าใช่ว่ะ
ไฮโดเหรอเฮ้ยไฮโด
มันไม่น่าใช่ว่ะคนดู
เฮ้ยคาตาคุริเปล่า
คาตาคุริเป้า เอ้ยน่าคิดคนดูน่าคิดก็
ว่า
คนดูถ้าเกิดคนดูคิดว่าเป็นอะไรนะครับผมคนดูก็อย่าลืมเมนใต้คลิปเลยเนี่ยครับผมโอเคก็เรามาลองใส่คลิปกันดูไป
น่าอาจ มังอาชาร์จมาแล้วก็เหลือบิ๊กมัม
เข้า มันเหมือนจะยัง
บิ๊กอะไปตรงนู้น
เฮ้ยไปนู่น
ให้บิ๊ก
<laughs> นี่นะครับผมดังนั้น เนี่ยมันมีลูกศรให้เมาส์กด shift เอ้ยกดตรงนี้ได้อะนะคนกดไอ้ทุยคนดูเดี๋ยวผมกดไปเลยนะ
ตัวผมด้วย
ปึ๊บ ไม่เกิดอะไรขึ้น ไม่เกิดอะไรขึ้น อ้าว ต้องถือ shift ป่ะไม่ต้อง ไม่เกิดอะไรขึ้นมาคนดู
อ่า
โอเค
คือรู้กันอยู่แล้วนะแต่
ก็ใช่รู้กันอยู่แล้วแต่ทำให้คนดูเห็นนะครับผมก็เสียไป1,000 fragment ไม่เป็นไร เพื่อคนดูก็คลิปนี้นะครับผมรออัปเดตละกันคนดูคิดว่าเป็นอะไรก็อย่าลืมเม้นใต้คลิปด้วยนะครับผม
เนี่ยตรงเนี้ย น่า เป็นตัวอะไรอ่ะคิดว่าบอสเป็นตัวอะไรก็กันนะตรงเนี้ยน่าจะเป็นบันไดที่น่าจะลบออกเป็นหินอ่ะ
ใช่ตรงนี้คาดว่าน่าจะเป็นใช่เดี๋ยวนะอัปเดตไอ้ต่อไปอัปเดตน่าจะลบออกตรงนี้นะผมเป็นบันไดลงมา ไปก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอสักกี่ไลค์ดี50เลยเหรอ50ก็ได้
ถึง
50ก็ได้โอเคก็ 50ไลค์นะครับผม50พอ50พอใจเย็น50ไลค์นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดคนดูชอบใจอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยก็อย่าลืมฝากไปติดตามช่อง
ร้อยร้อย
นาย MLG ด้วยนะครับผมคนดูก่อนนี้เลยเป็นช่องของน้องพัดนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นให้เอ้ยไม่ขึ้นดีกว่าขี้เกียจตัดต่อ <laughs> โอเคไปเลยนะครับผมคนดูก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปแล้วแล้วเราจะบักออกยังไงเลยเนี่ยโอ้โห
อ่าเรื่องละครง่ายสุด
reset ตัวละครไปเฮ้ยมีชิปอยู่อ่ะ
จะรีรอดีกว่าไหม
ไปตีรอไปตีรอไปครับผมขอตัวลาไปแล้วนะผมคนดู ว่า เสีย1,000 fragment เถอะไปเสีย1,000 fragment เถอะไป ออกไม่ได้จริงๆว่ะ
ไม่คิดออกได้อะ
ช่างมันแหละ ไมโครชิปไปละโอเคครับผมบ๊ายบายครับคนดู